สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ชมไม้ด่างนะครับ ที่บอกว่าสวยงามมากนะแล้วเราก็มาเช็คราคากันด้วย ต้องบอกว่า ความสวยระดับหลักล้านนะเนาะแต่ ราคาพอซื้อหากันได้สำหรับคนทุนทรัพย์น้อยนะครับ จะสวยงามแค่ไหนครับไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
ไม่บาทก็ได้
แพงไหมต้นนี้
ตอนนี้ก็แพงอยู่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคลีโอพัตรา500 บาทด่างค่ะ มีความด่าง
500 บาทครับต้นไม้ด่างที่โรสป่าเป็นไม้ด่างนะครับ
คลีโอพัต รา คลีโอพัตรา
กำลังนิยมกันเนาะ
ค่ะไม้ด่างนิยมค่ะ
กำลังนิยมกัน จะเยอะอยู่นะครับตัวนี้มีทั้งไม้ ประดับสวยงามแล้วก็ไม้อันนั้นด้วยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ไม้ด่าง300ค่ะ ตัวนี้ทิ้งสเปซค่ะ
300โอ้สวยสวยสวยมากครับ
ทิ้งสเปซ
คิงสแปร์
สเปซค่ะ
สเปซคิงสเปซ300
ค่ะใช่ค่ะ
สวยงามมากครับ
นางไหม
โอ้อยากได้อยู่โอ้ยอยู่ที่ไหนครับนี่ มา
อำนาจเรานี่แหละค่ะ
อะไรครับตัวนี้ก็ด่างใช่ไหม
นางไหมค่ะด่าง
นั่งไหม สวยงามมากครับ
นาง สวยมาก นี้เขาเรียกว่าเพชรพันล้านนะหัวหน้าเพชรพันล้าน ต่อไปเขาจะกัดสีสวยมากเลย
ไหนครับเพชรพันล้าน
ใช่ค่ะ เพชรพันล้าน
โอ้เพชรพันล้านสวยงาม
อือหือสตรอเบอรี่โชว์ได้ยังสตรอเบอรี่
ถ้าหมดไองานกาชาดไปขายที่ไหนต่อ
ขายอยู่ร้านนะคะ
ร้านชื่อร้านอะไรครับ
สมคิดพันไม้
สมจิตพันไม้อยู่ตรงไหนครับ
สมคิดอยู่ทางทุ่งสว่างนี่แหละค่ะ
ทุ่งสว่างอ๋อครับ
สตรอเบอรี่สตาร์
สตรอเบอรี่สตาร์ครับ มีมาโชว์ด้วยนะครับสวยงามมาก ครับ
นี่บับเบิ้ลนะคะ
บับเบิ้ลนะครับ บับเบิ้ลนะครับโอเคสวยงามนะครับ
บับเบิ้ลสวยมาก ฟอร์มออก
ต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เหรอคะ
ครับ
500 บาท
100 บาท
500 บาทราคาเบาๆ
บอๆนะครับ500 บาทเองครับไม่แพง
อันนี้สีเบญจรงค์เอาต้นที่สวยๆนี่นะคะสีเบญจรงค์ค่ะตัวนี้
ครับผม
สีเบญจรงค์ค่ะลูกค้า
ครับ ดีเป็นจรงสวยงามครับ
สวยมาก 350
ครับ
สวย ตาไลท์
สตาร์ไลท์ครับ
สวยค่ะ
นี่ก็สวย
ตาไลท์
สวยงามครับ
นี่เราก็มี
สนใจตอนนี้ก็มีอยู่ที่ร้านที่งานกาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ แต่ว่าถ้าหมด
ก็ไปที่ร้าน
งานกาชาดก็ไปที่ร้านนะครับตรงทางไปยโส ชื่อร้านว่า
สมคิดพันไม้
สมคิดหรือสมจิต
สมคิดค่ะ
สมคิดทางไปยโสนะครับ สวยงามครับ
เยอะแยะ
มีเยอะแยะเลยนะครับ สวยงามมาก
อันนี้เบอร์กินนะคะ เบอร์กิน
เบอร์กินครับ
เบอร์กินเบอร์กินเบอร์กินความ
สวยงามนะครับ
เบอร์กิน
ต้นใหญ่กว่านี้มีไหม หรือพอมาแค่นี้
มี อยู่บ้านมีค่ะ
ถ้าต้นใหญ่แพงไหมครับ
ก็ต้องแพงกว่านี้อันนี้รวยล้นฟ้าด่าง
ต้องแพงกัน รวยล้นฟ้าด่างครับ
รวยล้นฟ้าด่าง
สวยงามมากเท่าไหร่ครับตัวนี้ ราคา
ติดจองค่ะ
อ๋อติดจองแล้ว
ติดจองแล้วมีคนเห็นแล้วอยากได้
อยากได้ก็ไม่ได้นะครับตอนนี้อยากได้ก็ไม่ได้ติดจองไปแล้ว
ตอนนี้ไก่สงวนค่ะอันนี้ก็จอง
อ๋อติดจองไปแล้ว
ไก่สงวน
ครับครับ
ไก่สงวน
ติดจองไปแล้ว ตัวนี้
200 บาทถุงเงิน
200 เป็นไม้มงคลนะครับ
แล้วมงคลแล้วก็เป็นไม้ด่างด้วย
ครับไม้มงคลแล้วก็ไม้ด่าง
กำลังกระแสมา
ตัวนี้สวย ตัวนี้จะแพงนะ ไม่บอกก็รู้ว่าแพง นี่ครับสวยงามมาก
สวยค่ะใบ
ออกสีส้มสีชมพูด้วยนะครับสวยงาม
เหมือนหญ้าเลยหญ้าไปปลูกด้วย
ครับ สวยงามเท่าไหร่ครับตัวนี้
ข้าวกล่อง500 บาท
500ครับไม่บอกก็รู้ว่าแพง
สตาร์ไลท์
นี่ครับหาดูยาก
สตาร์ไลท์ ว่าอะไร
ตัวนี้เท่าไหร่นะ500บ่ครับ ตัว
คะ
นี้เท่าไหร่
ต้นนี้เหรอคะ
ครับตัวนี้
โอ้300ค่ะท่าน
300 บาท
สตรอเบอรี่300 บาทด่างสวย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตาร์ ไซส์ใหญ่ถึงจะ350แดงแดง แจก
จะติดไหมถ้าเอาไปปลูก
ดีมากเลยค่ะท่านเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นก็จะแข็งแรงขึ้นก็จะแตกกอแตกเง่า
ใบเข้าไปในใบไหนไปไหนใบหนึ่งทำไมมันหาย
โอ้ใบนี้มันหมดอายุค่ะการเด็ดออกเฉยๆ
หมดอายุ โอเคนะครับตัวนี้ติดจองแล้วครับอยากได้ก็ไม่ได้
อะไรมาไอ้รวยล้นฟ้าด่างเลยเห็นไหมนี่ จองแล้วนี่ใบมัน
จองแล้วครับรวยแล้ว โอ้นะครับพอแล้วมั้งครับเดี๋ยวติดกิเลสเนาะครับ คงได้รับชมไม้ด่างสวยๆงามๆกันมาแล้วเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ